ขายยังไงอ่ะ
ก็มึงเอาตังมากูว่าไข่ให้แค่นั้นน่ะ การค้าการขายขายกันง่ายๆนี่แหละ
ไม่ใช่ถามว่าขายยังไง
ก็มึงเอาตังมาแล้วมึงก็เอาไข่ไป มันก็ขายกันอย่างนี้แหละ
ก็รู้ว่าขายอย่างนี้
เอารู้มึงถามทำไมอ่ะ
ก็ถามว่าขายยังไงจะอุดหนุนเนี่ย
ก็ก็นี่ไงมึงก็เอาตังมามึงก็เอาไข่ไป เออ
มึงรู้เรื่องเออแท็กถามมันนี่
ฟองละเท่าไหร่
ฟองละสิบบาท
ถ้าซื้อฟองเดียว
ฟองเดียวสิบบาท
ถ้าสองฟอง
สามฟอง
สามฟองเท่าไหร่
สามฟองสิบห้า
ฟองละ
ฟองเดียวเท่าไหร่นะ
สิบบาท
สามฟอง
สิบห้า
งั้นเอาสามฟอง
สามฟองขายหมดแล้ว สามฟองก็เขาซื้อหมดแล้วอันนี้เหลือแต่เหลือแยกนี่ขาย
แยกขาย
แยกขายให้ขายเป็นใบเลย
อ๋ออันนั้นคือชุดโปรโมชั่น
เป็นเป็นชุดเป็นชุด
อ๋อไอ้สามสามสามฟองสิบห้าเนี่ย
อ่า
หมดฮะ
ขายหมดแล้ว
ก็เหลือฟองเดียวสิบบาท
เหลือฟองละสิบบาท
ทีนี้ฉันจะซื้อสามฟอง
ก็สามสิบ ใส่ถุงกลับบ้านเนาะ
เออใส่ถุงมาใส่ถุงมา
อืม
มีถุงเหรอ
มีดิสองสองฟองนะ
เออ
สองฟองที่แกะแล้วนะ
ใส่ถุงเอ้ยนัทไอ้นัทสองฟองพอเปล่า พอกินนะ อย่าบอกนะว่ากูต้องหิ้วถุงนี้กลับบ้าน
อ้าว ก็จะเอาไปกินที่บ้านไม่ใช่เหรอ
เออ
ก็เออก็ใส่ถุงให้ก็ดีแล้วไง
ก็ถุงเล็กมึงไม่มีแล้วไงวะ
เฮ้ย
กูซื้อไข่สองใบเนี่ยกูต้องแบกภาระขนาดนี้เลยเหรอ
ทั้งหมด ร้อยยี่สิบทั้งหมดอะ
ร้อยยี่สิบไงอะ
ก็ถุงกูเชื่อกูอีกอะ